อันนี้ล่ะคะ
นี่โกโก้ปั่น
และอันนี้ล่ะคะ
You are my
เอา
sunshine เขาเขียนให้ด้วยเห็นไหมหน้าผากมึงเหมือนพระอาทิตย์ I will be
Your friend อ๋อเป็นได้แค่เพื่อนหน่อยสัส
your friend เป็นได้แค่เพื่อน ของกูอะของกู Smile to me please
มึงอะหน้าพึ่ง
เออเออ เขารู้อ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Friend Day วันของเพื่อนวันนี้นะคะ
Friend Day
เราสองคนอยู่กันที่
Sugar Blue พาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้ได้มาคาเฟ่กับบียูริแล้ว
ใช่ค่ะ
ปกติไม่ได้มา
ใช่ ที่อยากมาร้านนี้เพราะว่ามันมี inspiration การตกแต่งร้านเป็นสีดำชุดของเราในวันนี้ก็เลยเป็นโทนขาวดำแบบนี้นะคะ
ขาวดำโอ้โหเซ็กซี่มาก ปิดก่อน
และที่สำคัญร้านนี้เขาเคลมว่าแบบว่ามีเชฟชื่ออะไรนะมึง เชฟบาสเดี๋ยววันนี้เรานัดตากล้องมาด้วยนะคะ แต่ตากล้องน่าจะมาแบบสายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อยู่ไหนแล้วล่าสุด
เดี๋ยวรอกัน ว่าเราจะสั่งอะไร
หิวแต่ตอนนี้หิวเนาะ
มาก
เออ
อันนี้ก็เป็นเนื้อถ้าทานเนื้อก็จะมีอันนี้นะคะ
กินเนื้อ ขอสเต็กมาหนึ่งอย่าง
กินเนื้อกันปะ
เอา
เอาเป็นอันนี้แล้วกัน
ค่ะ
ซอสเป็นอะไร
แนะนำได้ไหมคะ อันนี้อะไรคะ
นี่เป็นโรเซ่ลิ้นจี่
มึงก็ซูมอาหารสิซูมคนอ่ะมึงอ่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรนะคะ
เป็นโรเซ่ลิ้นจี่ครับ
และอันนี้ล่ะคะ
เป็นคามูเย็น
อันนี้ล่ะคะ
นี่โกโก้ปั่น
และอันนี้ล่ะคะ เป็นไงคะ
อร่อยเหมือนคนทำเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟไม่ได้เขา
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ You are my
เอา
sunshine เขาเขียนให้ด้วยเห็นไหม แปลว่าอะไรอ่ะหน้าผากมึงเหมือนดวงอาทิตย์หน้าผากมึงเหมือนพระอาทิตย์
เหมือน
มึงไม่ได้เป็นแสงสว่างของชีวิตเขาหรอก
อันนี้นะคะ อันนี้ของแนบเขาเขียนว่าอะไร
I will be
Your friend อ๋อเป็นได้แค่เพื่อนหน่อยสัส
your friend เป็นได้แค่เพื่อน ของกูอะของกูอะ
อ้าว
Smile to me please
ยิ้มให้เขาด้วยนะมึงอะหน้าบึ้งไงสัส
เขาหลงรักกู
ไม่ใช่มึงอะหน้าบึ้ง
เออเออ เขารู้อ่ะ
เอออะไรสักอย่าง
สเต็กเนื้อร้องไห้ลมควัน อันนี้เป็นร้องไห้ลม แล้วนี่เป็ดลมควัน
หอมมากอ่ะหอมมีอันมีท้องด้วยอ่ะ
จานนี้ truffle scallop นะคะ ต้องให้กล้องกินก่อนทุกคนนะ เหนือสิ่งอื่นใดคือกล้องต้องกินก่อน
ใช่
น่าจะเป็นซอสบีทรูทที่ราดไป ที่เชฟใช้ราด อร่อยมาก
เอาเป็ดไปตากแดดใช่ไหม
1 วัน
เพื่อให้หนังมันกรอบนะคะ
เพื่อทำให้หนังกรอบ
แล้วก็ตัวซอสบีทรูทเป็นยังไงบ้าง อะไรนะคะ
มีความเปรี้ยวหวานแล้วก็มีความเค็มของเป็ดรมควัน มันก็เลยทำให้เข้ากันดี
เข้ากัน
ต่อไปนะคะ
บรรยากาศ
อีมิวเชฟเป็นไงนะ
หล่อไม่ไหว
อะไรนะ
หล่อไม่ไหว
จริงเหรอ
ตอนแรกมาหิวข้าวพอเห็นเชฟแล้วกูไม่หิวข้าวหิวเชฟ
กูลืมมองเลยอ่ะ กูแบบเห็นขนมแล้วแบบตื่นเต้นไอ้สัสกูพลาดอ่ะ กูจะได้เจอเชฟไหม
เห็นของหวานไง
กูจะได้เจอเชฟไหม
มึงไม่ได้แตะของคาวเลย
มึงต้องหามึง
หรอ แต่อาหารที่นี่ไม่แพงนะ
อืม
เออ ไม่แพง เพราะว่าเราสั่งอะไรนะ ของหวานแล้วก็ของคาวมาด้วยประมาณ1,800แล้วก็น้ำคนละแก้วอีก ของหวานกี่อย่างวะ
ของหวานสองอย่าง
ของหวาน2อย่าง แล้วก็ของคาว 3แล้วก็น้ำคนละแก้วอีก
ของคาวสาม คนละแก้ว
เออ โอ้ขอจานเล็กๆแบ่ง
ได้ครับได้
อันนี้น่ารักมาก มิวขอดูรูปที่ถ่ายหน่อยสิคะ นี่นะคะโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ มาอีกแล้ว จานแบ่ง
ตัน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 เพลงคุ้นๆน่ะ กูจะโดนบล็อกหรือเปล่าเนี่ย คลิปกูจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย เพลงคุ้นๆน่ะ แต่ก็นึกไม่ออก
แบ่งให้เพื่อนเลยค่ะ
ตรงกลางมันก็จะเป็นอะไรอ่ะ บลูเบอร์รี่อ่ะ
สตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่บลูเบอรี่เพราะมันสีม่วง
บลูเบอร์รี่ แบ่งๆกัน
เป็นไง
อร่อยอ่ะ ชอบ อร่อย อ่ะ สแนป ชิมเซ
บียูริแบ่งให้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ลองชิม
ง่ำเป็นไง
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ปกติมึงชอบกินของหวานวะ
ชอบชอบ
ของหวานกับผู้ชายชอบกินอะไร
ไม่น่าถามอ่ะมึงอะ
ผู้ชายสิ เออ รู้เลย ง่ำค่ะ เราจะมาชิมลูกนิมิตกันนะคะ
ดูมึงตั้งชื่อให้เขา กล้องเห็นเต็มๆอ่ะบี
สแนปอ้าปากกว้างๆใส่ไปเลยเต็มลูก
เดี๋ยว
อ้าว
ไม่ได้ เราต้อง
ที่อย่างอื่นนะเธอยัดที่2ลูกเลยนะสแนป
อะไรของลูก
ลูกอม
ลูก ลองชิมอุ้ยด้านใน มันคืออะไรครีมหรือว่าไอติม
เมื่อไหร่จะกินอีควาย กราบ
สวัสดีค่ะตากล้องเราก็มาถึงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะตากล้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลินครับ
ชื่อลินโอเค
ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ
ใช่เดี๋ยวแท็ก IG ไปนะคะแท็กเพจไป
ไม่เอามุมเดียวกันใช่ไหม
ไม่เอามุมเดียวกัน
มึงไปถ่ายหนุ่น คนละครึ่งไปคนละครึ่งเนี่ยไปเลยเหมาะกับมึงนะ อ่ะเรามาปิดคลิปกันดีกว่าล่าสุดเอาแว่นมาจากไหน
เอาไว้มาจากที่ร้าน เขามีพ็อปให้นะครบเลยทุกอย่างมาที่เดียวจบได้รูปยันปีหน้า
หรอ ถ่ายเยอะสุดไอ้สัตว์ทั้งที่ตากล้องเป็นเพื่อนกูไม่ได้เป็นเพื่อนมึง เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็ปิดกันตรงนี้เถอะนะกินอิ่มแล้วก็ง่วงมากล่าสุด
อร่อยมากๆตามมานะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝนก็จะตกแล้วด้วย
ใช่
ก็ตามมากันได้นะคะร้านอยู่แถวไหนนะแถวนี้แถวไหนวะเพชรเกษมปะ
พุทธมณฑล
เอาพุทธมณฑลเอาที่
เลียบคลองทวีวัฒนาค่ะสาย 3
เลียบคลองทวีวัฒนาสรุปถูกสักคนไหมวะ
ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นแล้วกันเดี๋ยวขึ้นแล้วกันว่าอยู่ไหน
พุทธมณฑลสาย 3แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะกับ Friend Day วันของเพื่อนนะคะ
Friend Day อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ติดใจด้วยก็ได้นะคะ
เย้
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย